วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ E News by Dara Daily นะคะ กับกุ๊กไก่พรนพรัตน์หานสจินค่ะ คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะสงสัย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมกุ๊กไก่มันอยู่นอกสตูดิโอค่ะ เขาไม่ได้ไล่ออกมานะคะ กุ๊กไก่ออกมาเองค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 6 เมษายน เอ๊ะ มีความสำคัญยังไง มีความสำคัญค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เสด็จขึ้นครองราชย์นะคะ เป็นปฐมกษัตริย์ค่ะ แห่งราชวงศ์จักรี วันสำคัญแบบนี้วันดีๆ แบบนี้นะคะกุ๊กไก่ก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถทักทายกุ๊กไก่ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ผ่านทาง SMS ค่ะ 4221839 ส่งเข้ามาได้เลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากุ๊กไก่มีอะไรพิเศษมาฝากกัน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
哎呀哎呀，好了啦！哎呀哎呀，知道啦！哎呀哎呀，拜托啦，别难为人家。Oh my baby baby，你的字条有点肉麻，看得人家不
สวัสดีค่ะ พวกเราไอมี่
有句话说到吧，幸福随便该发。
วันนี้ต้องขอสวัสดีนะคะ ชาว E News by Dara Daily ใช่แล้ว วันนี้นะคะพวกเราก็มาถึงแล้วพวกเราไอมี่มาถึงที่ประเทศไทยแล้วนะคะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าอากาศไม่หนาวผู้หลง ใช่อากาศไม่หนาวแล้วก็ได้เจอแฟนๆทุกคนมาให้การต้อนรับวันนี้เยอะแยะมากๆเลยต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะขอบคุณค่ะ แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ พวกเราไอมี่จะไปทำภารกิจอะไรจะไปทำกิจกรรมอะไรนั้นก็อยากให้ติดตามชมกันเยอะๆนะคะ ติดตามชมค่ะ
你的话姑且收下，但别说你的吻丢在我这忘了拿。神送圣诞卡，礼物条条尺码，粗心大意真拿你没办法。杭州送我回家，距离200码，找回发。
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคงทราบกันแล้วนะคะ ว่าความพิเศษที่กุ๊กไก่นำมาฝากกันในวันนี้คืออะไรค่ะ นั่นคือ 5 สาวไอมี่เองนะคะ สวัสดีค่ะ
ไอมี่
เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเก็บซ้อมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะนี่เห่ามา 안녕하세요 เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ทางห้าสาวแนะนำตัวกันก่อนละกันนะคะ เริ่มจากสาวคนนี้หน้าคุ้นคุ้นข้ามไปเลยละกัน
โอ
อ๋ออย่าข้ามละกันนะแนะนำก่อน
้ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ซาร่าเองนะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะลิกกี้ค่ะ มาจากจีนค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ มิคังค่ะ มาจากจีนค่ะ สวัสดีค่ะโมซิคาค่ะ มาจากจีนค่ะ
สวัสดีค่ะเพลิค่ะมาจากเกาหลีค่ะ
ห้าสาวเองนะคะเรียกได้ว่าคือต้องบอกกันเลยว่าห้าสาวเนี่ยมาเมืองไทยค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลย แล้วมาครั้งนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
มาครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจเหมือนทุกครั้งที่ได้มานะคะ เพราะว่าอย่างส่วนตัวซาร่าเองก็เป็นบ้านเกิดเป็นประเทศที่เราผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆก็รู้สึกดีใจและอบอุ่นทุกครั้งที่ได้มาค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วคนอื่นๆล่ะ
感觉在泰国
开心，阳光很好，很舒服，
อ่า
很热。
เขาบอกร้อนร้อน
ร้อน
泰国的人很好，很热情。
ชอบคนไทยแบบว่าใจกว้างอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
จันดาคลีนผู้ชายไทยหล่อ
很干净。
อ่า
มาก
ค่ะ
มันแรงที่ตรงเนี้ยแหละค่ะผู้ชายไทยหล่อมากนะคะก็มาอากาศร้อนนะแล้วก็
ใช่ค่ะอากาศร้อนแล้วก็ชอบคนไทยที่เพราะว่าวันนั้นมีแฟนคลับมาต้อนรับเยอะมากที่มาถึงค่ะแล้วก็วันนั้นส่วนตัวค่ะผู้ชายไทยหล่อมาก
อ๋อ ส่วนตัว <laughs> อันนี้เป็นความส่วนตัวนั่นเองนะคะแล้ววันนี้เนี่ยครั้งนี้มากี่วันคะ
อ่ะครั้งนี้ก็มาอาทิตย์หนึ่งค่ะมาก็มาโปรโมทด้วยมาเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีBangkok
ค่ะ
International เอ้ย
Bangkok International Fashion Week
Fashion Week Bangkok International Fashion Week นะคะ
อ๋อวันนี้ก็คือมาทำ Fashion Week ด้วย
ใช่ค่ะ
มีมินิคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีมินิคอนเสิร์ตของ True Music ด้วย
ว้าวตายแล้วอ่ะเมื่อกี้นี้แอบเห็นค่ะว่าทั้งห้าสาวเนี่ยมีการแบบซ้อมเต้นกันด้วยเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวจะพยายามสื่อสารกับทุกคนมากเลยเหนื่อยไหมคะ
อ่า 累吗？我们练习今天的 concert 累吗？
累，
哦，不累，
不累，很开心。来到泰国就不累，全部很开心。
不累。อ่า บอกว่าไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่ามาเมืองไทยเนี่ยทำงานขนาดไหนก็ไม่เหนื่อยมีความสุข
อืม โอ้
Okay.
ยตายแล้วห้าสาวปากหวานขนาดนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเจอพวกเธอแน่นอนเลยถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกุ๊กไก่นะคะให้ห้าสาวไปเตรียมตัวกันก่อนละกันเออ
ได้
สีไม่เข้าอยากจะเป็นสมาชิกเพิ่มไม่ได้ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะมาร้านนี้ค่ะเซนาด้าค่ะ
มาร้านนี้ เออ
มีเสื้อผ้าสีสันแบบนี้เยอะแยะมากมาย
แล้วจะเป็นสมาชิกของไอมี่เพิ่มได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
<laughs> ตอบไม่เต็มคำถามเลยโอเคไม่เป็นไรละกันเดี๋ยวให้ห้าสาวไปเตรียมตัวขึ้นเวทีก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามละกันนะคะในช่วงหน้าค่ะ
Hey girls, we are Ime Ime. Let's go!
要怎么对你说好呢？这一份色彩。
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก